ข้อความที่ผู้ร้องคัดค้านกล่าวระบุมาในคำร้องคัดค้าน ซึ่งเป็นคำคู่ความ เพื่อตั้งประเด็นในการพิจารณาคดีของศาลไม่ผิดหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบเอ็ด เนื่องจากเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความที่กล่าวมาในคำร้องคัดค้านเพื่อประโยชน์แก่คดีของตน ในกระบวนพิจารณาคดีในชั้นศาล ได้รับการยกเว้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบเอ็ด ไม่เป็นผิดหมิ่นประมาทและไม่เป็นการแจ้งความเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าร้อยสามสิบทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ